โอเคอรุณสวัสดิ์ครับ เอ่อวันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันกับ เอ่อ maximum-subarray นะ ตอนนี้ ตอนนี้ test fail อยู่ตรง นี้ ก็คือมีห้าตัว ไม่ใช่แค่ห้าตัวละ แต่ว่า แต่ว่า ต้องเป็นมากกว่าเท่ากับห้านะ แล้วก็ แล้วก็ มันกะว่าจะได้ จะได้ หก แต่ว่าได้แปดแทน ใช่ปะ ทำไมถึงได้แปด เพราะว่า เอ๊ะ ใช่ จริงๆมันควรจะได้หกเนาะ ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้มันได้แปดใช่ไหม ลอจิกมันก็คือ พอวนมาใช่ไหม แล้วมันก็ วิ่ง ตั้งแต่ ตัวที่ อ๋อ มันวิ่งด้านขวา ตึ๊ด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 เพื่อจะหาว่าขวาอยู่ตรงไหน เสร็จแล้วมันก็วิ่งด้านซ้ายใช่ไหม ตึ๊ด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 เพื่อหาว่าซ้ายอยู่ไหน เสร็จแล้วอ่ะ มันก็ เช็คว่าถ้าเกิดขวาซ้ายตรงเนี้ย มันมากกว่า ผลรวมที่มันหามานะ ก็ให้ใช้ตัวขวาซ้ายนี้ ซึ่งมันก็จะพิมพ์ ด้วยนะว่าว่า length เท่าไหร่ แล้วก็ left กับ right เท่าไหร่ใช่ไหม ผม debug ออกมาด้วย มี n เท่ากับหก ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไม่ใช่อ่ะ ต้องเป็น n เท่ากับเก้า ไม่เห็นมีเลย เอ๊ะ อันนี้มันอยู่นอกลูปนี่ ใครๆก็ต้องพิมพ์ไหม ขอเคลียร์แล้วรันอีกทีนะ ไม่มีอ่ะ อ๋อ ตายบรรทัดบน มันตายตั้งแต่บรรทัดนี้แล้ว บรรทัดหกนี้แล้ว เอ่อ ตรงนี้มันกะว่าจะได้หนึ่งบวกสามบวกสี่ได้แปด แต่ว่ามันตอบหกเอง โอเค เข้าใจละ ตอบหก เพราะว่า พอมันวิ่งข้างนี้ใช่ไหม ได้ลบสามไม่เอา พอมันวิ่งข้างเนี้ย มันได้ชุดนี้บวกลบสองอ่ะ แปดลบสองได้หก แล้วมันก็เลยบอกว่าขอบขวาอยู่นี่ ส่วนขอบซ้ายอ่ะมันเป็น undefined ใช่ไหม คอยดูกันนะ นี่ไง ขอบซ้ายเป็น undefined เพราะว่ามันวิ่งหาไปเรื่อยๆเนาะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจนสุดขอบเลย แล้วมันก็ไม่เจออะไรมากกว่า ถ้า sum ตรงนี้คือเจ็ดใช่ป่ะ บวกกับ เจ็ด ลบสองเป็นห้า แล้วก็ลบสามได้สอง คือขอบตรงนี้มันได้ มันก็ได้เยอะกว่านะ แต่มันก็เยอะกว่าไปเรื่อยๆป่ะ ต่อให้เป็นตรงเนี้ยได้ จริงๆมันควรจะได้หนึ่งเลยนะ แปดลบสามได้ห้า อ๋อ พอมันวิ่งข้างซ้ายก่อนน่ะ มันก็เลยได้คำตอบที่ดีที่สุดอ่ะ คือหก แล้วพอมันวิ่งข้างขวาอะ มันก็เลยไม่เคยได้อะไรดีกว่าหกเลย เพราะว่า มันมีหกไว้ในใจใช่ไหม วิ่งตรงเนี้ยสุดนี้ก็คือห้า แล้วก็น้อยลงเรื่อยๆ มันก็เลยบอกว่าขอบขวาเนี่ยไม่เจออะไรดีกว่าหก มันเลยได้ undefined มา แล้วพอมันตัดที่ undefined กับสี่อ่ะ มันก็มันก็ไม่ได้คำตอบ ถ้าเกิดว่าตัวไม่อัปเดต sum ถ้าตัวไม่อัปเดต sum จะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ผ่านเลยเหรอ เพราะว่าเมื่อกี้มันเอาตอนมันวิ่งข้างเนี้ยนะ มันวิ่ง มันวิ่งที่หลังเนาะ แล้วมันวิ่งเทียบกับ เทียบกับข้าง ข้างนี้ที่ได้หก แต่พอมันวิ่งข้างเนี้ย มันก็จะวิ่งเทียบกับ ค่าปกติของมันที่ ที่ ที่ซ้ำตอนแรกก็คือนี่คือเจ็ดลบสองได้ห้าลบสาม ได้สอง เทียบกับสอง มันก็เลยได้ขอบนี้ก็ได้ขอบนี้มา แล้วมันก็เลยหาคำตอบได้ ตอนนี้พอ n เท่ากับหกมันจะได้หนึ่งกับสี่ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ลบข้างนี้ด้วยได้ไหม ไม่ได้ ได้คำตอบจริงเหรอ ไหนลอง ลอง ลองไปตอบดูแล้วกันนะ ลองรันดูนะ นี่คือแปลว่าผ่านแล้วเหรอ อ๋อ ต้องลอง submit ดูใช่ มันไม่ควรจะผ่านเลยนะ อ๋อ ไม่ support เลขติดลบ Negative number อืม เพราะว่า ขอดูก่อนนะ มันวิ่งข้างนี้ตึ๊ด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  มี มี มีที่มัน ได้ length เท่ากับสองป่ะ negative numbers อ๋อ บรรทัด debug หายไป เอาใหม่ ทำไมนะ ลืม เออ length เท่ากับสองแล้วก็ negative numbers fail แล้วก็ อ๋อ เนี่ยได้ละ มันควรจะมี n เท่ากับสองได้ อ๋อ มันเป็น array ของ มันไม่นับขอบนี้ มันก็เลยได้ ได้ ได้ศูนย์ เพราะว่ามันเริ่มจากขอบ ขวา ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยพังไหม ไม่พัง แต่ว่าไม่มีอะไรดีขึ้น ตอนเมื่อกี้ที่ใส่เข้าไปก็ได้ขอบขวาเป็นหนึ่งอยู่ดี จริงๆอันนี้เป็นหนึ่งถูกแล้วปะอันนี้ต้องเป็นสองปะ จริงๆมันต้องตอบหนึ่งหนึ่งมันต้องเป็นวงของหนึ่งหนึ่งหรือ subarray มันต้องเป็นหนึ่งสองใช่ ใช่ไหมนะหรือว่ามันต้องเป็น เออหนึ่งเนี่ยแหละใช่ปะ หนึ่งกับหนึ่งก็ถูกแล้วปะต้องตอบลบหนึ่ง สวัสดีครับ ครับ พูดว่าอะไรนะครับ มันเป็นศูนย์ใช่ ซึ่งเราคาดหวังลบหนึ่งใช่ปะ ทีเนี้ยมัน subarray ได้ตัวที่หนึ่งกับหนึ่ง subarray ตัวที่หนึ่งกับหนึ่งโจเข้าใจว่าไอ้คำ ไอ้คำสั่ง slice เนี่ยคือมัน มันนับขอบซ้ายแต่ไม่นับขอบขวาใช่ปะ อะไรนะครับ เหมือนจะ expect ศูนย์หรอ อย่างเงี้ยเหรอ กลับไปที่ไหนนะ ที่เว็บ ใช่ เพราะว่านี่คือ sub array ที่น้อยที่สุดเนาะใช่ปะ ซึ่งตอนเนี้ยมันมันไม่ได้ลบหนึ่งมันได้ศูนย์แต่ว่า sub array ที่มันส่งไปอ่ะมันคือ sub array ของตัวที่หนึ่งกับหนึ่งใช่ปะ ทีนี้โจไม่รู้ว่า ถ้าเกิดว่าลอง debug ดูอ่ะก็คือ ก็คือ sub array ตัวที่ left กับ right ตรงเนี้ยมันคือ มันจะปริ้นออกมาให้เราดูเลยไหมว่ามันเป็นตัวอะไรบ้าง มันสะดวกขนาดนั้นไหม ไม่เห็นมีอะไรออกมาเลย อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เปลี่ยนโจทย์เฉย กลับมา run test ใหม่ n เท่ากับสองไม่มีอ่ะ มันไม่ปริ้นอ่ะ มันมัน print array ของ number ไม่ได้เนอะ
ไอ้ไฟลายอ่ะ
slice เสร็จแล้วเอาไป sub คืออะไร
ตอนนี้อมทำ
เอาไป sum ใช่
ที่คุยล่าสุดนะครับเหมือนจะสุดแค่ที่
ใช่ โจ้ขอดูอันอื่นก่อนนะ
เอา
อันอื่นมันปริ้นตัวเลขออกมา อันนี้มันไม่มีเลขอะไรเลย มันก็เลยได้ว่างๆอย่างนี้ มันได้ array เปล่านี่ไง
บอกว่า
เพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่ามันแบบ
อีกคนหนึ่งพี่โจ๊กมาเขาบอกให้ไป
ถ้าเกิดสมมติว่ามันมันเอาจริงๆแล้วสมมติว่าเรา hard code ไว้ที่สองนะ
ก็เลยต้องรู้ก่อนว่าไปวาง
มันจะต้องได้ลบหนึ่งนี่ไง จริงๆแล้วว่าเราคาดหวังให้ตรงเนี้ยเป็นสอง แต่ว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่สอง ตรงเนี้ยมันได้หนึ่ง
ต้องการรู้ว่าของที่
เพราะฉะนั้นน่ะต้องบอกว่า right แต่มันหาผิดใช่ปะ
ตอนเอ็นเรา
ก็คือมันวนใช่ปะแล้วมันบอกว่าถ้ามากกว่า sum อ่ะ มันก็จะ set right
โครงสร้างที่
ซึ่งตอนแรกอ่ะ มันมันเริ่มที่ length ก็คือสอง
เพราะว่าตัว
ซึ่งศูนย์สองอ่ะ มันก็จะไม่มากกว่า sum หรอก
จะกลับมาที่ตัว client
มันก็เลยไม่เซต
client ต้องเอาโค้ดที่เราได้ไปแลกของโทเค็น
สมมติว่าให้มากกว่าเท่ากับ sum จะได้ไหม
ฉะนั้นมันต้องออกอินเทอร์เน็ตด้วย
หลังบ้านเรา
ใช่ครับ
ยังไม่ได้อยู่ดี
ด้วยไม่ใช่
เพราะว่า
เอาบางไปด้วย
เพราะว่าก็ยังได้หนึ่งอยู่ดี อันนี้มันได้ลบสาม
ใจว่า
คืออย่างเงี้ยได้ลบสาม แล้วพอมันตัดอันเนี้ย มันก็ได้ ลบสองอะนะ
เพราะว่าเหมือนได้ยินว่าเขา
ซึ่งซึ่งมันถูกแล้ว
เขาแค่อาจจะเวลาน้อย
จริงๆอ่ะ ต่อให้แบบ จริงๆไม่ต้องแก้อะไรเลย ต่อให้เป็น length ลบหนึ่งอ่ะ เราเริ่มคิดจากตรงเนี้ย ลบสองก็น้อยกว่า ก็มากกว่าลบสามอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันคิดว่าขอบขวาอยู่ตรงเนี้ยถูกแล้ว
password มา
ขณะที่ขอบซ้ายอ่ะ มันก็วิ่งจากทางนี้ แล้วมันก็เลย
เพราะว่าเรา split กัน
เจอลบหนึ่ง
ตัว guideline แยก
ซึ่ง
modify ก่อนมาที่
ซึ่งก็มากกว่าลบสามมันก็เลยได้ขอบนี้อยู่ตรงนี้
พอ งานแรกเขาก็คือเป็น username password
ขอบขวาอยู่ตรงนี้ขอบซ้ายอยู่ตรงนี้ มันก็เลยได้คำตอบเป็น array ว่าง
อ๋อ แล้วที่เราบอกว่าเราจะเป็นแชร์กับที่ชื่ออะไรวะกัน
จริงๆ ถ้าเราเอา s เท่ากับกลับมา
ไอ้ที่มันแพ้ไปแพ้
อันนี้อาจจะตอบถูกหรือเปล่า
พี่โจครับ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ทำอะไรไปนะ
เรื่องเปิดที่แอร์เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ไม่ได้ ก็ไม่น่าได้เอาไปกันแล้ว
ลองมา
เราขึ้นไปถึงไหน
อ่ะโอเค ถ้าสมมติว่าเรา s เท่ากับกลับมาเนี่ย
เราขึ้นไปที่เก็บไหน
มันอาจจะได้
ยังครับยังไม่ได้แตะเลยครับตัว guideline
อ๋อเพราะว่าที่บอกว่า priority มันต่ำ
อ๋อไม่ได้อยู่ดี
มันคือไปไหนวะ
มันจะเป็น setup guideline
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับใช่
Set up ไปละ
logic คือวิ่งทางนี้ หาขอบซ้ายที่มากที่สุด วิ่งทางนี้หาขอบขวาที่มากที่สุด เรามาเช็คกับคำตอบ ขอลองอย่างหนึ่งนะ
ทีนี้ถ้า guideline ไม่ได้
ถ้าเอาลบหนึ่งไปไว้ข้างนี้เนี่ย
ผมไม่แน่ใจว่า
มันได้คำมันมันได้ไหม
เราเข้าเครื่องเราอ่ะ
ไม่ได้อยู่ดี
ฝั่งฝั่งเขาก็จะโอเคหรือเปล่า
เขาไม่มีทางเลือก
อ๋อขอโทษ
ให้ลองเล่น local ไปก่อน
ขอดู ก็ก็ได้เหมือนเดิม
ถ้าเกิดเขาไม่ได้
ได้หนึ่งหนึ่งเหมือนเดิม
ไม่ได้
ไม่มีประโยชน์
ลองคุยกับเขาว่าเขาจะให้
เพราะว่ามันวิ่ง
ครับ
นั่นแหละ มันวิ่งอันนี้แล้วมันก็บอกว่าลบสองน้อยกว่าลบสาม มันวิ่งอันนี้ก็บอกว่าลบหนึ่งน้อยกว่าลบสาม แล้วมันก็มาเทียบกับศูนย์ ซึ่งจริงๆอ่ะศูนย์ไม่มีจริง
ผมไม่ได้เอารองเท้าผ้าใบมาใช่ไหม วันนี้ถ้าเกิดว่าให้เข้า Invest คุณเข้าไม่ได้หรอ ใช่สิบโมง เข้าเก้าโมงเลยแหละ
วิ่งขอบนี้ได้หนึ่ง แต่มันต้องไม่วิ่งขอบนี้หรอ
เพราะว่านับสิบโมง
ไม่รู้แล้วอะ เออ บาสตอนบาสทำ logic บาสมันเป็นยังไงหรอ ถ้าสไลด์มาแล้วเป็น empty ไม่ให้เข้าเงื่อนไขนี้ ใช่ปะ แล้วแล้วแล้วถ้าไม่เข้าเงื่อนไขนี้แล้วจะให้ให้ทำอะไรอ่ะ โอเคอ่ะ สมมตินะ เอ่อ ใช่ปะ ผ่านแล้ว แล้วแล้วถ้าอย่างนั้นผมขอลองลบอันนี้นะ ผ่านแล้วเหมือนกันเอาบรรทัดนี้ออกก่อนนะ ไม่เอาคอมเมนต์ไว้เนี่ยแหละ เอ่อ ลอง submit ดูใช่ ลบหนึ่งลบสองได้ลบสอง โดยที่ เอ่อ เลนเท่ากับสอง เอ่อบรรทัดที่ผมอ๋อบรรทัดนี้ผมคอมเมนต์ไว้อะ ก็คือได้หนึ่งหนึ่งเหมือนกัน ก็ empty เหมือนกัน แต่ว่ามันไปตอบมันไปตอบลบสองเอ้ยมันไปตอบลบลบสองแทนที่จะตอบลบหนึ่งเพราะว่า เพราะว่า logic อ่ะมันวิ่ง วิ่งข้างนี้ วิ่งวิ่งข้างขวาก่อนใช่ปะ
ไหนคะ
ชึบ แล้วมันก็ได้ ได้ ลบหนึ่งได้ขอบขวาอยู่ตรงนี้แล้วมันก็ค่อยวิ่งข้างซ้าย เอ่อ ซึ่งมันก็ได้ขอบนี้ แล้วพอแต่ว่า sum สุดท้ายอ่ะคือมันคือลบสองอะนะเพราะมันวิ่งข้างนี้ทีหลังใช่ปะ แล้วสุดท้ายอ่ะมันก็เลย พอไปตอบ sum มันก็เลยได้ sum ที่เป็นลบสองแทนที่มันจะได้ลบหนึ่ง
เปลี่ยน
ผมว่าจริงๆ logic เนี้ยมันไม่ work เพราะว่า logic เนี้ยมันด้วยความที่ทางซ้ายอ่ะมันมันมันทำไม่เหมือนข้างขวาเนาะ ทางซ้ายมันเทียบกับ sum ใช่ปะ พอวิ่งทางทางไอ้ยวิ่งทางขวาหดเข้ามามันเทียบกับ sum แต่วิ่งทางซ้ายอ่ะมันไปเทียบกับ เทียบกับผลลัพธ์ล่าสุดอ่ะ เออ ซึ่งเอาใหม่พอวิ่งทางซ้ายมันอัปเดตค่า sum ที่ดีขึ้นด้วยแต่พอวิ่งทางขวามันไม่อัปเดตพอ logic มันไม่สมมาตรกันอ่ะมันมันไม่ได้อยู่แล้วอะลำดับตรงนี้มันจะมีความหมาย ถ้าสลับด้านนี้ขึ้นนะอันนี้ก็คงจะผ่านนะแต่ข้างบนก็คงจะตายแทน แล้วก็เอาออกไม่ได้ด้วย ผมกำลังคิดว่าทางที่มามันมันไม่ได้อะมันไม่สามารถแบบ วิ่ง ขอคิดก่อนนะสมมุติเราวิ่งใช่ปะ แล้วเราก็หาว่า มันค่ามัน ลดลงไหมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า แค่ลดลงหรือเพิ่มแค่เนี้ยมันอาจจะไม่รู้คำตอบค่ามันอาจจะลดลงก่อนแล้วมันก็ค่อยเพิ่มสูงหลังจากนี้ถ้าเกิดมันมีตัวใหญ่ๆก็ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะมัน มันต้องวิ่งจนสุดเลยอะมันถึงจะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อ ค่าที่ subarray ที่มีค่ามากที่สุดจริงๆอ่ะคือใครอย่างนี้ปะ เพราะฉะนั้นอ่ะ มันต้อง ผมลองคิดแบบ functional นะ สมมติว่าผมจะได้ max ของ sub array ตัวสุดท้ายเนี่ย ผมก็ต้องได้ max แล้วก็ได้ sub array มา ไม่ผมต้องได้ คู่อันดับเหรอที่บอกว่า sub array ไหน มีค่าเท่าไหร่ แล้วผมก็เอาตัวที่เยอะสุดออกมาอย่างนี้ปะ ผมวนอย่างนี้ตึ๊ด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 ผม วนอย่างนี้ตึ๊ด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  เสร็จแล้วว่า ผมขอ ผมขอคิดก่อนนะ ใน logic เนี้ยมันมี มันมีประโยชน์ไหมนะ การที่มันวิ่งข้างนี้แล้วมันก็จำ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 ใช่ปะ จนหาค่าที่ มากที่สุดตอนวิ่งขอบด้านนี้ กับค่าที่มากที่สุดตอนวิ่งขอบด้านนี้ อืม แล้วก็หาค่าตรงกลาง ไม่ค่อยแน่ใจ สมมติผมเอานี้กลับไปก่อนนะ fail test นะ fail test เดียวเหมือนกัน fail test เนี้ยแหละ มันคือกรณีที่เท่ากับหกอะนะ มันได้ undefined เพราะว่ามันวิ่งขอบซ้ายแล้วมันไม่เจอมากกว่าขอบขวา ขอบขวาเจอเท่านี้ ซึ่งมีค่าอยู่ที่ห้า ห้า เจ็ด แปด ลบสองได้หก แล้วพอมันวิ่งขอบซ้ายอ่ะ มันไม่เจอค่าที่มากกว่า มันก็เลยได้ undefined s สองไม่มีค่า สมมติผมมีสองตัว อ๋อ s ก็ไม่โดนใช้เลย ใช้ดิ
สวัสดีครับ
อ๋อแต่ s สามารถเป็น constant ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้พังหมดเลย เอาละเก้าโมงแล้ว ค่าอยู่ตรงนี้ก่อนละกันนะ ยังไม่รู้ไปต่อยังไง ไปถ่ายรูปกัน หยุดวิดีโอก่อน